ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่เจริญสุขชวนชิม
ชิม
EP นี้เดินทางมาถึง EP ที่ 38 แล้วนะฮะ
โหไกลมากนะคะ
ตอนนี้เราสองคนนะคะเพชรแล้วก็หยกค่ะอยู่ที่
ที่ร้านเย็บเนี่ยค่ะ เย็บดุเย็บด่วนนะคะเย็บอะไรพี่เพชรเย็บอะไร
เย็บดู เย็บคอฟฟี่
เย็บคอฟฟี่นะคะ
เป็นร้านกาแฟ
เออ
เป็นคาเฟ่ลับของนางรอง
โอ้รับมาก
แต่เมื่อเราสองคนมาเยือนจะไม่ลับอีกต่อไป
อีกต่อไป
นะฮะคาเฟ่เขาให้ความเท่ความคลาสสิก
มาก
เนาะ อยากกินกาแฟแล้วอ่ะ
คอแห้งแล้วเนาะ
มีเมนูอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูด้านในดีกว่านะฮะ
ไปมาดูกันดีกว่าค่ะ เราก็มาถึงข้างในร้านแล้วนะคะพี่เพชร
ใช่พอจะสั่งเมนูแล้วนะคะ
เออ กินอะไรดีนะคะ
กินอะไรดีอ่ะ
พี่สลอดแนะนำได้ไหมคะพี่
อร่อยทุกเมนูเลยครับเห็นไหมเปิดเมนูแม้แต่น้ำเปล่ายังอร่อยเลย
เฮ้ยอะไรทุกเมนูเลยเหรอเอามาดูซิพี่เพชรมีเมนูอะไรบ้างซึ่งอะไรอ่ะ
เอาอันนี้ไหม ไม่รู้อ่านไม่ออก
ไว้
แอปเวอร์
อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษไม่คล่อง
อินเตอร์ ที่แนะนำเป็นเมนูไทยนะฮะ
มีภาษาไทยไหมคะ ดูซิ
นี่ไง
ไหนคะพี่เพชรอุ้ยนี่ไง อ๋อเมนู นี่ไง special อ๋อไม่นี่มันเป็นกาแฟนะคะ
กาแฟเราก็จะกินกาแฟนี่พี่เอาอันนี้
พี่เพชรเอาอันนี้เนาะ
หนึ่ง หนึ่ง
อะไรอ่ะ เราอ่านซิ
ไม่รู้ ลาเต
ลาเต้้
ลาเต้อะไรไม่รู้ป๊อป
ลาเต้ candy pop
นี่ลาเต้
อุ้ย
candy ป๊อป
ร้านเย็บยังจะมีป๊อปอีกเหรอ
<laughs> อ่ะอันนี้ก่อนเนาะหนึ่ง แล้วก็หยกเอาอะไร
หนูเอาแบบหวานๆดีกว่าหนูติดแล้วไง
สั่งเผื่อทีมงานด้วย
เอาอันเนี้ย อ่านว่าอะไร ยูอะไร
สตรอเบอรี่ไง
สตรอเบอรี่ยู ไอพี่อ่านว่าอะไร
ยูนิคทำไมพี่ไม่มี
Unique สตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ
ซับไทยเหรอฮะ
Unique เอาโอเค
เอานี้หนึ่งหนึ่งแล้วก็ทีมงานเราเอาอะไรดี อันนี้ไหม
เดี๋ยวอันนี้เราสั่งหลอกไปก่อน
โอเค
สั่งหลอกไปก่อนว่าเดี๋ยวให้สั่งทีหลังอันนี้
ใช่เดี๋ยวรอดูหน้าตาดีกว่า
พี่ มาดูเมนูจิ้มได้ไหมครับ หรือว่า กล้อง
จิ้มอะไร
หมายถึงว่า กล้องมาจับแบบจับเมนูได้ไหม
ได้ เขาสับได้นี่ไงต้องจิ้ม
อ่ะเราดูเมนูนะคะ
เดี๋ยวเขาก็อินเสิร์ตเอง
อ๋อเหรอ
ไปหามุมนั่งเถอะ
เอาไปหามุมนั่งเราสั่งซึ่ง ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
อยู่ในร้านแล้วนะฮะ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่
หืม
เราก็อยู่ในร้านแล้วนะคะ
เอออยู่ในร้านแล้วนะสั่งเมนูไปก็กรุบกริบเนาะเดี๋ยวเอามาทานกันนะฮะอ่ะเบิกตัวเมนูแรกก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวให้ทีมงานเอามาให้นะคะอุ้ยตัวแรกน่ากินมากขอบคุณค่ะระวังย้อยนะคะ
มา
ก็สำหรับอันนี้นะคะ ตัวแรกนะคะที่หยกสั่งเนาะอันนี้ก็เป็นยูนิค
นั่นเห็นไหม
ยูนิคแล้วนะคะ ตอนนี้ยูนิคโกรธแล้วยูนิคบอกเมื่อไหร่จะได้กินนะคะ
อ่ะ ใช่กินฉันเถอะ
ใช่ตอนนี้คือยูนิคสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะทุกคนน่ากินมากชิมไหมเนาะชิมเลยเพราะว่าน้องบอกว่ากินฉันด่วน
ชิมเลย ใช่ไม่ไหวแล้ว
เพราะว่าฉันเริ่มกรีดแล้ว ขอชิมนะคะทุกคนว้าย ขอชิมนะคะขออนุญาตวางนะคะ ชิมหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ขอชิม
แต่ความวิปครีมเขาอะน่ากิน
วิปครีมซึ้งมาก
วิปครีมซึ่งแล้วก็มีความสตอไอนะ
คือรสชาติเนี่ยคือแบบว่าสตรอเบอรี่อ่ะพี่เพชรแบบ
สดนี่ไงเป็นลูกเลย
สุดๆอ่ะแล้วก็เป็นแบบโยเกิร์ตสตรอเบอรี่แบบฉ่ำเลยอ่ะรสชาติแบบว่าสตรอเบอรี่โยเกิร์ตแบบฉ่ำ
ใช่ มีการลองก้นด้วยอะไรนะแยมสตรอเบอรี่แล้วก็นมสดปะ
ใช่เป็น อันนี้เป็นโยเกิร์ตเนาะ
เป็นโยเกิร์ต
ชั้นล่างเป็นสตรอเบอรี่แล้วชั้นที่สองก็เป็นโยเกิร์ตแล้วก็เป็นปั่นขึ้นมา ก็คือนะคะ ขอชิมวิปหน่อย อืม อร่อยมาก อันนี้อะไรแครกเกอร์เหรอ
อย่างไร
ขอชิมสตอหน่อยนะคะ
จริงๆเมนูเขามีเยอะมากนะคะมีหลากหลายเมนูทั้งเมนูเย็นเมนูปั่นนะฮะที่นี่ตั้งแต่เราเข้ามาถ่ายก็
ใช่เยอะมาก
LINE MAN ก็เข้าฉ่ำเหมือนกัน
ฉ่ำมากพี่เพชร
เนาะเพราะนางรองก็สั่งไปกินแบบเนี่ย LINE MAN เข้า
สตรอเบอรี่จึ้งมาก
อย่างไร
สดอ่ะ อันนี้ต้องรีบหน่อยนะคะ เพราะว่า น้องรอเรานานแล้ว
ละลาย
น้องบอกพี่เจ้าหนูเข้าได้ยัง
ของเราหรือเปล่า
อีกเมนูมาเนาะของเราใช่ไหมคะ วิมาได้อีกเมนูไว้หมอ
น่าจะของพี่
ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเนาะพี่เพชร
อันนี้ เมนูเมนูอะไรนะโยก
เมนูอะไรนะอันนี้ คาราเมล คาราเมลจึ้งหรือว่าเป็นคาราเมลเป็นไงพี่เพชรอร่อยไหม
อุ้ยวิปครีมเขาลดนะ
เอาวิปครีมเขาเลิศวิปครีมเขาเลิศ
แล้วก็ราดไอตัวคาราเมลเนี่ย
ลองชิมน้ำไหมคะว่ามันเป็นไงตัวนั้น
อืม ดีนะหวานมันพอดี
อืมอืม
ไม่ ไม่หวานเลี่ยนอ่ะ
อืม
ดีมาชิมอันนี้หน่อยสิ
ชิมของหนูได้เลย
ไม่จะกินสตรอเบอรี่
ของหนูก็คือแบบสตรอเบอรี่โยเกิร์ตแบบจึ้งอ่ะ
ได้กินไหมเนี่ย
<laughs> ได้ อร่อยมากแบบโยเกิร์ตชัดมากแบบชัดเวอร์
อืม
เนาะ
ดี
อืม
เราเห็นเรากินอย่างเงี้ยคือ แต่ละแก้วอ่ะเขาให้เครื่องมาแน่น
ใช่ คือแบบว่าเขาว่าใส่แบบท็อปปิ้งเอยวิปครีมเอยอะไรเอย่อะแน่นมากแล้วทำให้แบบว่าที่เห็นหกที่เห็นอะไรคือ
ใช
มันแน่นจนล้นอะ
<laughs>
โอเคเนาะพี่เพชรแต่จะบอกว่าที่แบบเห็นเราทำหกแล้วเธอคือ
โอเค เละเทอะเลอะเทอะเรี่ยราดไปหมด
เออเขาอะให้เครื่องเยอะมากแบบว่าวิปครีมเอยอะไรเอยอะแปะมาเยอะมากจนแบบมันล้นทะลักออกมา
ใช่
ใช่จริงๆก็คือแบบคุ้มมากจริงๆทุกคนถ้ามาร้านนี้ร้านเย็บเนาะ
เย็บคอฟฟี่แนะนำนะคะอยู่เส้นทางไปตชดนะคะเลี้ยวเข้ามาก็ทางไปแก่นจันทร์ง่ายๆเลยนะคะเขามี
เออเย็บสุดๆอืม
LINE MAN ด้วยนะคะใครที่
ใช่
อยากสั่งทานที่บ้านนะคะก็เปิด LINE MAN แล้วก็พิมพ์ชื่อร้านได้เลยนะคะเมนูมีมากกว่าที่เราสั่งด้วยนะเมนูเยอะมากแล้วก็อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ
ใช่มีเมนูเยอะมาก อร่อยมาก
ใช่แล้วค่ะ
โดยเฉพาะทุกคน วิปครีมแบบ ซึ่งจนแบบทะลักอ่ะแบบเยอะมากอ่ะ อืม
แล้วไปติดตามหน้าเพจร้านก็ได้นะคะพิมพ์ว่า Yep Coffee ภาษาอังกฤษนะก็จะขึ้น
ใช่ค่ะ เย็บคอฟฟี่นะคะ
ข้อมูลการติดต่อนะคะ
ในเรามีอีกเนาะเหลืออีก
มีอีกเหลือของพี่ไงยังไม่ได้กินเลย
สองเมนูเนาะ เหลือสองเมนูทุกคน อยากจะบอกว่าบรรยากาศร้านนะแบบดีมากเดียบซึ่งแบบ
private ส่วนตัว
มุมอ่ะถ่ายรูปได้เยอะมากเนาะพี่เพชรแบบเข้ามาข้างในร้านเนี่ยมีมุมให้ถ่ายรูปแบบหลายจุดมาก่หนึ่งสองสามสี่เต็มอ่ะเออเราสามารถมาถ่ายรูปสวยๆแบบซึ่งแบบ
ใช
ซึ่งได้แหละซึ่งวะซึ่งยัง หยุดซึ่งก่อน หยุดซึ่งก่อนนะคะ
แต่งร้านได้เท่มากเลย
ใช
น่ารักแต่งแบบโทนง่ายๆสบายตา
่ แล้วก็มีพวก art toy ในร้านเยอะมาก
เนาะของสะสมคนแน่น
ใช่ ก็สามารถแบบว่าใครชอบเนี่ย ก็มาได้เลยมาถ่ายแบบสวยๆได้เลย หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ยังไงนะคะพี่เพชรมาเพิ่ม
อ่ะมาเพิ่มอันนี้ลาเต้ป๊อป
ลาเต้ป๊อปเนาะ
ลาเต้ป๊อป เธอดูน้ำแข็งเขาดิ
ร้านเย็บแล้วก็ยังมีป๊อปด้วยอุ้ยน้ำแข็งแบบ
น้ำแข็งก้อนใหญ่เวอร์
เออใหญ่แบบใหญ่แบบซึ่ง
แต่จนน่ากลัว
เอออันนี้เป็นทำเองเนาะน้ำแข็งแบบก้อนใหญ่
กาแฟถึงโอ้ยตื่นเลย
เออตื่นเลยเนาะคะเนาะค่ะ พี่เพชรเนาะคะคือ
โอ้ยมีพลังตื่นเลย
ซึ่งเลยไหมอร่อยเลยไหม
โอ้ยดีลาเต้เลิศ
อืม
ฉันรักลาเต้
อืมก็เลยเนาะลาเต้ป๊อปแบบเป็นป๊อปก็คือป๊อปคอร์นนะคะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคะ
อันนี้อะไรหยก
อันนี้คือนะคะ คืออะไรนะคะอันนี้
อเมริกาโน่น้ำผึ้ง
อ๋ออเมริกาโน่น้ำผึ้งค่ะทุกคนอุ้ยน่ากินมากนะคะดูก็รู้แล้วนะคะเด่นชัดแบบนี้เห็นไหมข้างในเป็น
ของตากล้อง
อ๋ออันนี้นะคะก็เป็นของที่ทีมงานเราเนาะยืมมา <laughs> หมุนนิดนึงนะคะทุกคนให้มันดูแบบ โอ้ยย้อยเลยอร่อยจนหยดย้อยนะคะจนย้อยหยด
หกทุกแก้วไม่มีแก้วไหนไม่หกอ่ะ
พวกเราดูสกปรกกันมาก พี่เพนพวกเราดูสกปรกกันมากเดี๋ยวก็ไปทำของเขาหกนะคะอันนี้ของพี่ตากล้องนะคะ
เดี๋ยวก็หกของเขาอีก
ก็ อยากจะบอกว่าทุกเมนูอ่ะน่ากินมากอร่อยมาก
อร่อย อร่อยราคาดีนะคะราคาดีงามก็ใครเป็นสายกาแฟขายคาเฟ่ขายถ่ายรูปสายเช็คอินหรือว่าคอกาแฟที่ต้องทานกาแฟทุกวันอ่ะแนะนำที่นี่นะคะกับเย็บคาเฟ่
ใช่ค่ะ
เราจะทิ้งพิกัดให้ด้านล่างนะคะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวพิกัดจะเด้งขึ้นนะคะ 1 2 3 <laughs> เดี๋ยวพี่กราฟิกไปเด้งให้เราด้วย
ตรงนี้ ตรงนี้
ปึ้ง บอกได้เลยว่าทานร้านจึ้งมากเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะคุณพี่
8:30 ถึง 5 โมงเย็น
เปิดตั้งแต่ 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงเย็นเนาะ มาจอยมาชิมได้นะคะอร่อยเลิศ
ใช่มากินกาแฟได้อร่อยที่ถ่ายรูปก็เยอะนะคะ
ใช่แล้วก็ที่เห็นของเราที่ได้มาที่เยอะๆนะทุกคนมาก็ได้แบบนี้นะ
แบบนี้ค่ะแม่อย่าดราม่านะ
ทุกคนมาก็ได้แบบทะลักแบบนี้จริงๆเลยนะทุกคน
น้ำแข็งก็ใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ
อย่างนี้เลยนะคะก็มาเจอกันนะคะมาเจอกัน <laughs> ไม่ใช่มาเจอกัน มาเจอ มาหาที่ เอาใหม่1 2 3ก็นะคะมาได้นะคะที่ร้านเย็บคาเฟ่นะคะ
แวะมาเช็คอินมากินกาแฟได้นะคะ EP นี้นะคะเราสองคนก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับเจริญสุขชวนชิมนะคะ EP นี้ EP ที่ 38 นะคะพบกันนะคะทุกวันพฤหัสนะคะก็จะเจอกับรายการชวนชิมนะคะเราจะพาไปกินที่ไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเนาะหยกเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะคะมี ร้านไหนแนะนำหรือว่ามีที่ไหนอยากให้เราสองคนเนี่ยไปชิมนะคะที่ไหนเด็ดที่ไหนอร่อยแล้วห้ามพลาดเนี่ยคอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวจะตามไปทุกที่ที่ลูกค้า
แน่นอน
ที่ท่านผู้ชมน่ะคอมเมนต์เลยนะคะโอเค EP นี้เราสองคนขอตัว ลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ EP หน้านะคะบ๊ายบาย
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะขอไปกินต่อก่อนนะคะ